สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมอยากเล่า อยู่กับดิจิตอลทีวี <laughs> อันนี้คือมานั่งด้านล่างพื้นนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าถ้าผมหันกล้อง หรือขยับอะไรสักนิดหน่อย มันจะช็อตหรือเปล่านะสายไมค์แต่ เมื่อไม่นานนี้ผมได้ไปสั่ง SPY Family อันนี้ผมจะแกะแค่มือเดียวนะ อีกมือหนึ่งผมต้องดึงไมค์เป็นเพราะไมค์มันอยู่ไกลชิปเลย โอเค เดี๋ยวผมเปิดกล่องนะ ฟังเสียงเอา ฟังเสียงเอา จะพังไหมเนี่ย นี่ผมสั่งเอาแบบ ที่มีโปสการ์ดนะ เดี๋ยวผมแกะออกจากไอ้ double จากถุง double ก่อน นี่ในถุง double มันมีโปสการ์ดอันนี้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะให้เห็นแบบได้หรือเปล่า น่าจะให้เห็นได้ คือ คือมันเหมือนกระดาษแข็ง มันก็เป็นกระดาษแข็งนั่นแหละนะ อันนี้ผมไม่กล้าหัก คือมันมีเขียนไว้เลยว่าห้ามขายนะ อันนี้อ่านภาษาอังกฤษถูกหรือเปล่านะ คือมันบอกว่าห้ามขายนะ อันนี้ก็น่าจะมาจากทางญี่ปุ่น คือผมสั่งเนี่ย จริงๆผมอยากได้อ่ะครั้งแรกนะ ผมสั่งเอาแบบนี้ แต่ของมันหมด คือสั่งไม่ทัน แล้วผมก็ไปให้ อ่าพี่ของผมนะสั่งให้ ก็คือพี่สาว สั่งเอาที่มีโปสการ์ดเป็นยอนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู คือสวยมาก แต่สรุป มันแพงชิบเลย <laughs> คือแพงโคตรๆ มันเป็นช่วงที่ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็ว มันเกิดขึ้นเร็วมาก จู่ๆก็มีร้านขาย หนึ่งพัน บาทโผล่ขึ้นมา จู่ๆก็มีร้านขายแบบ โอ้โห แพงมากขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยภายในไม่กี่นาทีนะฮะ คือมันเป็นช่วงเวลาผันผวนพอดี แต่ดีที่ผมรีบสั่งนะ โอเค อันนี้ผมได้มาในราคาแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ไม่ใช่แค่โปสการ์ดนะ คือที่ผมสั่งเนี่ย สั่งพร้อมหนังสือด้วย เดี๋ยวผมเอา หนังสือออกมาก่อน จริงๆผมรอยแกะแล้วนะ แต่อันนั้นคือผมตรวจสภาพ แต่ถ้าเกิดว่ามาเปิดดูจริงๆจังๆก็มาดูละเอียดในคลิปนี้ คือดูจากถุงก็น่าจะเห็นนะ ว่าเป็นถุงแบบ รีบอะ คือรีบ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตอนสภาพที่ผมได้มา เหมือนเขารอยแกะตรงนี้แล้ว นี่ผมไม่ได้แกะนะ แต่มันแกะมาแบบนี้แล้ว ผมก็งงเหมือนกัน เอ้า โดนแกะแล้ว ทำไมอะ เพราะอะไร มันมีอะไรอยู่ หรือว่าโปสการ์ดเนี่ยมันอยู่ได้ด้านใน ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่นี่คือหนังสือ คือส่วนหนึ่งอะ เรื่องนี้ผมก็ยอมรับตามตรงเลยว่า ตัวละครเนี่ยผมชอบหลายตัวเหมือนกันนะ เจ้านายของยอ เอ้ย เจ้านายของรอย เออ เจ้านายของรอยก็ชอบอาเนีย ชอบยอ ชอบยอมาก แล้วก็เบกกี้เนี่ย ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เบกกี้น่ารักมาก คืออยู่กับอาเนียเนี่ยโคตร ความน่ารักทวีคูณ double สอง วันนี้ก็ ประมาณนี้ผมก็แค่จะมาให้ดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดด้านในให้ดูกันนะอ๋อผมต้องยืดหน้าขึ้นมาดูเพื่อเปิดหนังสือให้ดู อันนี้ผมถ้าว่า ผมเผลอเปิดจุดที่มันไม่สามารถเผยแพร่ได้ก็ขออภัยด้วยนะฮะทางสำนักพิมพ์ต่างๆอันนี้ผมก็แค่เปิดงันๆโอเคอันนี้ ตามหลักๆเนี่ยมันจะมีพวกหน้าหลังหน้าพวกนี้ด้วยเดี๋ยวผมลองแกะดู นี่มันจะเป็นหน้าแบบนี้ เดี๋ยวขอเปิดแค่หน้าแรกนะหน้าหลังมันมีด้วยแต่ผมขอไม่เปิดให้กันนะ อ่ะให้อ่าน ก็ประมาณนี้ไม่ได้นะคะคุณหนูขนาดท่านอาเนีย กับท่านดาเมียนยังใส่ชุดเครื่องแบบขึ้นปกเลยนะคะ อ๋อ คือ ดาเมียนกับอาเนียเนี่ยใส่เครื่องแบบนะแต่เบกกี้ไม่ใส่ ใส่เสื้อสวยๆ เออก็น่ารักแหละเฮ้ยไอ้แก่นี้ที่ อ่ะจะเรียกว่า spoil ไหมคืออาเนียเป็นคนซื้อนะถ้าจะไม่ผิดอาเนียซื้อพวงกุญแจ นะฮะ ก็น่ารักโอ้โหเครื่องเล่น ไอ้พวก ที่ซื้อเยอะเลยด้านล่างโอเควันนี้ผมก็มาพูดแค่นี้แหละเป็นเพราะซื้อมาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอามาพูดคุยกันก่อนวันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะ อีกอย่างช่วงนี้ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยจะพยายามทำคลิปที่ผม list คือจดเอาไว้ ก็เขียนสคริปต์ไว้แล้วอยู่คลิปหนึ่งก็กำลังจะทำนะฮะวันนี้ก็บ๊ายบาย